สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาฟังเสียงแหบๆของป้าโอ๊ตนะคะ ไม่มีภาพประกอบตามเรื่องที่คุยนะ มีภาพไปข้างนอกกันนะคะ พามิสเตอร์ไปหาหมอ แล้วก็ไปรับยาไปช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ ดูประกอบกันไป เพื่อไม่ให้เบื่อเนาะ ฟังเสียงแหบก็แย่แล้ว แล้วยังไม่มีภาพอีกต่างหากนะคะ ทุกคนนะคะที่มาฟังเนี่ย เป็นผู้ที่สนใจเรื่องราวของสายฝอ หรือเมียฝรั่ง หรืออยากมีเป็นของตัวเองนะคะ ความคิดของพ่อโอ๊ตก็เป็นของพ่อโอ๊ต ความคิดของคุณก็เป็นของคุณ ความคิดของคนอื่นก็เป็นของคนอื่นหลายๆคนนะคะ ความคิดของพ่อโอ๊ตที่คุยให้คุณฟัง แล้วทำให้คุณปรับพัฒนาตัวเองได้ โอ๊ตดีใจนะ ใครที่ดีอยู่แล้วก็ดีไป ใครที่มองตัวเองว่าไม่เหมาะกับผู้ชายที่คุณมองว่าเขาดี ฉันน่ะอยากได้เขา แต่เขาไม่น่าจะอยากได้ฉัน เพราะฉันคงไม่คู่ควร นี่เป็นความคิดของคุณนะคะ วิธีการเอาใหม่ เมื่อคุณมองว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ เป็นคนที่คุณอยากได้เขา คุณพอใจเขา คุณเป็นคนเลือกเขานะคะ แล้วคุณคิดว่าเขาจะไม่เลือกคุณด้วยเหตุผลอะไรล่ะ คุณต้องหาก่อน ถ้าคุณได้เหตุผลที่คุณคิดว่าผู้ชายแบบนั้นน่ะ เขาจะไม่เลือกคุณ คุณก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาสิ เพื่อที่คุณจะได้ผู้ชายแบบนั้น อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร 1. ฉันดูไม่ดี ไม่เหมาะกับเขา คุณก็ปรับสิคะ ปรับตัวเองให้ดูดี ปรับบุคลิกภาพ ปรับการแต่งตัว ปรับการพูด ปรับอื่นๆที่เป็นภายนอกให้ดูดี เหมาะกับผู้ชายคนนั้นที่คุณมองว่าคุณชอบเขา คุณอยากได้เขา แล้วคุณก็ปรับให้ตัวเองคู่ควรกับเขาเรื่องนี้เรื่องภายนอกนะ มีอะไรอีก ภาษา ฉันคงคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เขาทำงานดี เขาดูดีขนาดนั้น เขาต้องไม่คุยภาษาแบบที่ฉันคุยแน่เลย ปัญหานี้จะหายไป เมื่อคุณตั้งใจ เรียน การเรียนไปเสียเงินจ้างคนสอนก็ได้ก็สอนนะคะ สอนเหมือนกันสอนส่วนตัวนะ หรือคุณจะไม่เรียนการเสียเงิน ก็เรียนฟรีเยอะแยะได้หมด ถ้าสดชื่น ภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อคุณปรับแล้ว คุณสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่อง ให้เข้าใจ คุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะสื่อสารภาษาเขาไม่ได้ ถ้าคุณสื่อสารกับเขารู้เรื่อง นั่นคือคุณสื่อสารรู้เรื่อง ไม่ใช่ปัญหานะคะ อยู่ที่ตัวเองว่าตัวเองจะพัฒนาไหม จะไปเรียนเพิ่มเติมไหม อาชีพเขาดูดีเชียว ฉันเป็นแค่สาวบ้านนอกบ้านนา วันๆก็อยู่กับสวนอยู่กับไร่ เขาคงไม่เลือกฉันมั้ง นี่คือความคิดของคุณเองนะคะฝรั่งหรือคนต่างชาติดีๆ หลายคนเขาไม่ได้สนใจ เขาเลือกผู้หญิงคนที่คุยเขารู้เรื่องได้ มีความคิดที่คลิก หรือที่ตรงกับตัวเขา หรือคุณมีอย่างอื่น อาจจะเป็นในเรื่องของความเป็นแม่บ้าน การดูแลเอาใจใส่ที่เขาต้องการตรงนั้นก็ได้นะคะ สิ่งสำคัญคือ คุณอย่ามองตัวเองว่าไม่ดีพอโปรดเน้นให้ทุกคนเป็นคนเลือกนะคะ ไม่ให้ทุกคนเป็นคนถูกเลือก ในความเป็นจริงก็ต่างคนต่างเลือกแหละ เราเลือกเขาก่อน พอเราเลือกเขาแล้ว ถ้าเขาหันมามองเราหรือหันมาพูดคุยกับเรา ตอนนี้ล่ะจะเป็นสิ่งที่ค่อยๆดำเนินไป จะยาวแค่ไหนก็อยู่ที่ว่าคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า และอย่าเป็นคนใจเร็ว ใจเร็วคือผู้ชายพูดมาดีๆ มีคำพูดทำให้หัวใจรู้สึกพองโต ขอแต่งงานในเวลาอันรวดเร็ว ก็ดีใจ คิดว่าเขาชอบฉันแล้วล่ะ ถึงขอฉันแต่งงาน เขาขอแต่งงานก็ได้ เราก็อย่าเพิ่งดีใจไปเยอะ อย่าออกนอกหน้านะคะ เขาขอแต่งงานในระยะเวลาสั้น เราก็ตอบเขาไปสิว่า อย่าพึ่ง เรายังไม่ได้รู้จักกันดีพอ เรื่องแต่งงานเอาไว้ก่อน หลายคนที่เพิร์ดไปฟังมาเนี่ย ผู้ชายขอแต่งงานในระยะเวลาอันรวดเร็ว ก็ตอบตกลงทันทีนะคะป้าโอ๊ตไม่ปฏิเสธว่าคนที่เขาเจอคนดีจริงที่ขอแต่งงานในระยะเวลารวดเร็ว แล้วก็อยู่กันมีความสุข ผู้ชายดูแลอย่างดี มีค่ะมี แต่อย่าลืมนะว่าคนที่ไม่ดีก็มีเยอะแยะไปหมด ระวังอย่าเชื่อใจใคร ง่ายๆ หลายต่อหลายคนที่เขาเป็นโค้ชเขามีข้อมูลเยอะแยะนะคะพอไปฟังมา เขาก็บอกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ยังมีผู้หญิงไทยที่เจอผู้ชายปากหวานดูดี คนร้ายที่มาในคราบของเจ้าชายมาล่อลวง เสียทรัพย์ เสียความรู้สึก เสียใจ เสียตัวด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณที่ฟังเสียงแหบๆโปจนจบนะ บาย สวัสดีค่ะ